สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ เช้าวันนี้กับบรรยากาศดีๆนะฮะ อากาศครึ้มๆฝนจะตกนะฮะ วันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ จะนำเสนอเบนซ์นะฮะ เบนซ์ซีคาร์นะครับเข้ามาใช้บริการตอนเช้านะครับ มาด้วยอาการกระปุกพวงมาลัยรั่วนะฮะ รุ่นนี้ยังใช้กระปุกพวงมาลัยอยู่นะครับ ยังเป็นกระปุกอยู่นะฮะยังไม่เป็นราวแหลกนะครับ แต่ถ้าหลังรุ่นนี้ก็จะเป็นราวแหลกนะครับ C220 นะฮะ รุ่นนี้จะมาพร้อมๆกับรุ่นลงจำปานะฮะ ไล่ๆกันนะครับ แล้วก็ ยังมีคนใช้เยอะอยู่นะครับสำหรับเบนซ์รุ่นนี้ยังใช้ดีอยู่นะครับ แต่ต้องคอยบำรุงรักษาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะรถอายุมันเยอะนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับกระปุกพวงมาลัยด้วยนะฮะ ซ่อมกระปุกพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับสำหรับเบนซ์คันนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนัดลูกหมากยนต์ช่อง YouTube นะครับ หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซ่อมช่วงล่างซ่อมลูกหมากรถยนต์ ผลิต ลูกหมากรถยนต์ขายส่งนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าที่จะสั่งลูกหมากรถยนต์นะฮะยังโอนก่อนอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เน้นขายนะฮะยังไม่เน้นขายบอกตรงๆว่ายังไม่ค่อยเน้นขายเท่าไหร่นะฮะสำหรับต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าบางทีก็ ลูกค้าก็ไม่ค่อยไว้ใจนะฮะสำหรับการโอนเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับผมจะทำให้เป็นเก็บเงินปลายทางนะฮะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งสินค้านะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เน้นเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไว้ใจกันนะครับก็ยังมีอยู่นะฮะก็ โอนเงินมาก่อนนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรส่งของก่อนส่งของนะครับ ก่อนส่งของจะถ่ายรูปนะครับ ส่งไลน์ให้ดูก่อนว่า เตรียมส่งของเตรียมแพ็คของแล้วค่อยโอนเงินนะฮะนี่คือการค้าขายของผมทุกวันนี้นะครับ แต่ต่อไปก็จะเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับอนาคตนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับสาขา2เสร็จก่อนนะ <laughs> ตอนนี้กำลังเปิดสาขา2อยู่เตรียมทีมงานเตรียมอะไรอยู่นะครับเตรียมทีมงานเตรียม สถานที่นะครับ ก็ให้เก็บเงินปลายทาง ก่อนค่อยว่ากันนะครับ เรื่องการสั่งของนะครับ ตอนนี้เน้นซ่อมนะครับ ซ่อมหน้าร้านนะฮะบางทีก็ลูกค้าก็วิ่งมาเลยนะฮะบางทีลูกค้าก็ส่งของมานะฮะ ส่งของมาซ่อมนะครับเป็นกระปุกพวงมาลัยเป็นราวแหลกเป็นลูกหมากนะครับ ตัวไหนที่หายากนะครับ หรือว่ารถคลาสสิกนะฮะ รถหายากอะไรหายากตัวคลาสสิกนะครับส่วนมากก็จะส่งของมานะฮะ ถ้าไม่สะดวกในการส่งของไม่สะดวกในการถอดนะฮะก็วิ่งมานะฮะ <laughs> วิ่งมานะครับ ลูกค้ามาจากไกลนะครับ จากโคราชเขามีนะฮะ จากโคราชจากยโส จากบุรีรัมย์จากอุบล จากชลบุรี จากเชียงใหม่นะฮะก็มีมานะครับ เยอะแยะหลายจังหวัดนะครับ ที่วิ่งมาแล้วก็มาซ่อมเสร็จแล้วก็กลับนะครับ ก็ด้วยความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ด้วยความไว้วางใจนะครับ ก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดอุดรเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคำถามนะครับ ที่ส่งเข้ามานะ บางทีการพูดการคุยบางทีมันก็ผิดพลาดบ้าง ก็ไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากันบางทีการบรรยายนะฮะ การบรรยายเพราะบรรยายคนเดียว ถ่ายทำคนเดียวนะครับ กล้องไวบ้าง ช้าบ้างเอียงบ้างนะ <laughs> ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ ดูให้เป็นศิลปะนะ บางทีกล้องวูบๆว่าก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าถ่ายทำเองนะฮะถ่ายทำเอง ก็เหมือนกับเราเดินดูงานนะครับ ดูงานไปด้วยบรรยายไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาละครับ วันนี้มาพบกับ ซ่อมกระปุกพวงมาลัยเบนซ์ C-Class นะฮะ พบกับการทำงานของช่างนัดวันนี้เลยนะครับ มาดูเบนซ์ C220 คันนี้นะครับ ซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะครับ กระปุกพวงมาลัยรั่วนะฮะ รุ่นนี้ยังใช้กระปุกพวงมาลัยอยู่นะครับ เบนซ์ C-Class ยังเป็นรถยอดนิยมยังใช้กันเยอะอยู่นะครับ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับเนิบ คันนี้รู้สึกจะโหลดเตี้ยด้วยนะ โหลดเตี้ยล้อเข้าซุ้มเลยนะ <laughs> ล้อมุดเข้าซุ้มเลยนะครับ นี่นะครับ สปริงตัวนี้ผมเอาไปใส่รถไซโคนผมนะฮะรถ aero body ผมนะครับ ใส่กันได้พอดีเลย นิ่มนะครับ นิ่มมาก ใครอยากให้รถ aero body นิ่มนะครับนี่ฮะคันนี้ ตัวนี้ผมใส่ สปริงตัวเดียวกันนี่แหละตัวของเบนซ์ body 123 124 แล้วก็ C-Class ตัวนี้นะ ใส่กันได้เลยนะครับ ใส่ของไซโคนได้เลยนะครับนี่ แนะนำครับแนะนำ อย่างนิ่มบอกได้เลยว่าอย่างนิ่ม โหลดเตี้ยแต่วิ่งต่างจังหวัดนิ่มนะครับ เหมือนรถเก๋งนะ ลองใส่ดูนะครับ ลองถามไถ่ดูว่าร้านไหนเขามีขายนะฮะ สำหรับสปริงเบนซ์ตัวนี้นะ ตัวนี้จะแตกต่างจาก body 1 123 124นะ เป็น ตัวคันส่ง คล้ายๆกับราว rack นะครับ นี่นะคล้ายๆกับราว rack ตัวยาวนะครับ จะไม่เป็นคันส่งคันชักแยกนะครับ ตัวนี้จะเป็นติดกันเลยนะยาวติดกันมา แล้วก็จะเป็นกระปุกพวงมาลัย อยู่ลึกมากครับ อยู่ลึกมาก ช่างโจ้เล่นไม่ถอดนั่นเลยนะ ช่างโจ้กะจะถอดออกมาแบบไม่ต้องถอดล้อนะ ถอดน้ำมันไหลทิ้งหมดก่อนนะเดี๋ยวค่อยถอด กระปุกพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ไม่ถือว่าถอดยากนะครับไม่ถือว่าถอดยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นตัว S Class นะฮะ เป็นกระปุกพวงมาลัยตัว S Class ตัวเก่านะ S 500 S 280ตัวเก่านะครับ ตัวปี 93 95 96นะตัวนั้น โอ้ไม่ต้องพูดถึงแขนถลอกหมดนะ <laughs> แคบมากนะครับเพราะว่ากระปุกตัวมันใหญ่มากนะมันก็เลยแคบ มันหาที่ถอดยากนะครับ หามุมมือเข้ายากนะก็ แคบนิดนึงนะครับมือไม้ถลอกหมดนะ แต่ตัวนี้ยังไม่ถือว่าแคบนะครับไม่ถือว่าแคบมากนะ คล้ายๆกับตัวบอดี้124นะ โอเคครับเดี๋ยวถอดออกมานะ ก็ไม่มีอะไรนะครับถอดก็คือ ถอด ขาไก่ออกนะ ถอดลูกหมากออกจากขาไก่นะครับแล้วก็ ถอดน็อตกระปุกพวงมาลัยถอดยอยแค่นั้นเองนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเพียงแต่ว่ามันจะแคบหน่อยนะฮะตัวนี้ครับ ตัวการ ความร้อน บิดออกเลยแล้ว
อันนี้ครับเป็นเขาครอบไว้คือกันแต่ว่าต้องถอดมาร์กตัวนี้ออก
อันนี้หัวปะ
หัวเนี่ยมันหัวออกเนี่ยครับ เด็ก
อ๋อถอดน็อตออกเลยครับ โอเค
เบิ่งมาร์กมันอยู่
เดี๋ยวสุด
บ่
เบิ้งมุมหัวน็อต
เฮานี่ขีดไว้โลดเลย
เดี๋ยวสุดไป หมุนหมุนให้มันสุด เหลี่ยมมันหนีมันอยู่ใส่แล้วก็ค่อยสวมไปเวลาใส่ เลี้ยวขวาได้ หมุนขวา จำไว้ หมุนขวาสุดมันอยู่หัวนอนหัวนี้ เฉียงเฉียงหน่อยหนึ่ง ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระปุกพวงมาลัย C220 รั่วตรงนี้นะ รั่วตรงนี้นะครับคอล่าง คอบนส่วนคอบน <laughs> ส่วนคอบนก็รั่วนะ ตัวนี้คือคอบนนะครับติดยอยนะครับ รั่วเหมือนกันโอเค ขีด mark ไว้ก่อนนะครับ ขีด mark ไว้ก่อนตอนนี้เพราะตัวนี้เป็นเหลี่ยมนะ เวลาเราใส่ยอยมันจะเป็นเหลี่ยมเราก็ต้องตั้งให้อยู่ mark เดิมนะครับ ก้านพวงมาลัยมันจะได้ไม่เอียงมากนะครับ แค่เป็นรอยนะครับเกียร์แค่เป็นรอยเฉยๆโอเค ถอดเลย ถอดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตอนนี้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคอบนคอล่างนะ ถอดออกมาเรียบร้อยเตรียมล้าง นะครับ เตรียมล้างเตรียมล้างซีลคอบนจะต้องถอดท่านในนะฮะ ซีลคอบน ตัวที่ใส่ยอยพวงมาลัยนะครับ จะต้องถอดออกมาทั้งแกน แล้วก็ค่อยเรียงลูกปืนใหม่นะ โอลิงพวกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ โอลิงพวกนี้นะ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็เรียงลูกปืนใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวล้างเสร็จสับเรียบร้อยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ เริ่มประกอบแล้วนะครับสำหรับกระปุกพวงมาลัยของเบนซ์นะ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนอะไรหมดแล้วนะซีลตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะ โอลิงตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ล้างอย่างดีเรียบร้อย ตัวเล็กล้างชิ้นส่วนไหม
แกงแม่นปัจจุบัน
ล้างชิ้นส่วนเอาแกนไปขัดเงา
เราสิ้น
ซีล เอาปลูกปืนออกแล้วมั้ง
ออกแล้วครับ
ทาจระบีตรงโอลิงนะฮะจะได้เข้าง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ไปเบียดมันขาดนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับอยู่ใกล้สนามบิน กระปุกพวงมาลัยเบนซ์จะทำยากกว่านะ สลับซับซ้อนกว่ารถกระบะ คล้ายๆกันเฉยๆนะครับแต่ไม่ทำไม่เหมือนกันนะครับบอกให้ก่อนทำไม่เหมือนกันนะ ความสลับซับซ้อนของเขา จะมากกว่ารถกระบะเราอยู่นะ เดี๋ยวประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ประกอบลักษณะอย่างนี้นะ เวลาถอดต้องจำให้ดีนะฮะน็อตเยอะอยู่นะน็อตเยอะอยู่ ความสลับซับซ้อนมีมากกว่ากันอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะบ้านเรานะครับ กระปุกพวงมาลัยยกใส่แล้วนะครับสำหรับเบนซ์คันนี้นะฮะ กระปุกพวงมาลัยยกใส่แล้ว เดินตามไม่ทันนะครับเมื่อกี้ช่างโจ้ยกใส่เรียบร้อย กำลังยิงยึดนะครับ เวลาใส่ จะไม่ยากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า เปิด มันจะมีตัวฝาครอบอยู่นี่นะตัวสังกะสีนะ เปิดฝาครอบออกก่อนนะครับแล้วยกขึ้นก็ไม่ยากนะครับเอาเลย โอเคยึดกระปุกใส่ยอยก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเหมือนตอนออกนะครับตอนออกมันจะคับแคบเพราะว่ามันจะมีสังกะสีบังอยู่นะ โอเคครับ ใส่ยอยใส่อะไรก็เรียบร้อยลงมาวิ่งลองได้เลยนะครับสตาร์ทเครื่องลองได้เลยนะครับ ใส่ยอยใส่สายนะครับ ใส่ลูกหมาก ตรงขาไก่นะก็เรียบร้อยครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเอาลงพื้นเรียบร้อยนะ สำหรับซ่อมกระปุกเบนซ์คันนี้นะฮะ ซ่อมรายการเดียวนะครับแต่ทำเกือบ2 วัน หาซีลยากพอสมควรนะครับเบอร์ซีลเขาจะเป็นเบอร์หุ่นนะครับ <laughs> เขาจะนับเป็นหุ่น <laughs> จะไม่เหมือนซีลญี่ปุ่นนะครับ ซีลกระปุกพวงมาลัย ผมลองวัดดูแล้วนะฮะ ซีลของผม ที่ผมสต็อกไว้เนี่ยน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 2,000 ตัวนะ ไม่ตรงสักตัวนะ <laughs> ไม่ตรงสักตัวนะ ต้องซื้อใหม่นะต้องซื้อใหม่หมดเลยนะครับ ไม่เหมือนของตัว123นะครับ ตัว body 123 124ก็ ตัว body 123นะครับ รู้สึกจะคนละตัวนะ ซีลนะฮะ S card ก็เหมือนกันตัว S card ตัว S 500ตัวเก่านะก็เหมือนกัน S 500ตัวนั้นก็หาไม่ยากนะครับ แต่ตัวนี้จะหายากผมก็แปลกใจเหมือนกัน ทีแรกผมเข้าใจว่าจะใช้124ได้นะครับ ไม่ได้นะครับคนละตัวนะ ซีลคนละตัวชุดซ่อมคนละตัวนะฮะ คนละเบอร์ โอเคเดี๋ยวทดสอบนะครับเดี๋ยวทดสอบแล้วเติมน้ำมันแล้วทดสอบนะครับ สำหรับกระปุกพวงมาลัยคันนี้นะ ลงพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่น้ำมันเรียบร้อยลองดู โอ้พวงมาลัยเบาดีมาก พวงมาลัยเบาดีมากนะครับ เดี๋ยวไล่ลมก่อนนะครับ ไล่ฟองอากาศก่อนนะครับยังมีฟองอากาศอยู่ที่ กระป๋องน้ำมัน power นะครับ เดี๋ยวไล่น้ำมัน ไล่ฟองอากาศแป๊บหนึ่งนะฮะ หมุนเล่นๆไปก่อนนะครับ เบาดีครับเบาดี พวงมาลัยไม่มีช่องว่างด้วยนะครับนี่แน่นเปี้ยเลย นะครับจะมีฟองอากาศอยู่นะครับเปิดฝาก่อน เปิดฝาแล้วสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ก่อนนะครับตอนนี้ยังมีฟองอากาศอยู่ ถ้ามีฟองอากาศเสียงปั๊มเขาจะร้องนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยเหยียบปั๊มเขาจะร้องอาดอาดอาด โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับ เดี๋ยวไป ลองวิ่งดูนะครับ เบรกลึก เบรกรู้สึกมีอาการลึกๆหน่อยนะ แต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งทำนะครับก็เลยยังไม่ทำ ช่วงบ่ายๆรถเยอะนะครับถนนเส้นนี้นะ เข้ายากออกยากพอสมควรนั้น <laughs> ถนนเส้นรอบเมืองเชื่อมระหว่างเมืองเลย อุดรเมืองเลย หนองบัวลำพูขอนแก่นนะ มาจากหนองคายก็วิ่งเส้นนี้นะ โอ้โหพวงมาลัยตึงมาก พวงมาลัยตึงเป๊ะเลยนะ ก้านพวงมาลัยเอียงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตั้งก้านพวงมาลัยใหม่หน่อยหนึ่งนะ นิ่งดีครับนิ่งดี กระปุกพวงมาลัยตึงเป๊ะเลยนะ วิ่งนิ่งดีมากโอเคครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย เดี๋ยวไปตั้งก้านพวงมาลัยอีกหน่อยนึงก็จบแล้วนะครับโอเคครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบนซ์คันนี้นะฮะ ซ่อมกระปุกพวงมาลัย เรียบร้อยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมแล้วนะครับ พวงมาลัยตรงพวงมาลัยนิ่งนะครับ ตั้งพวงมาลัยเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะ ส่งงานครับขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตรกิจอุดรธานีนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องณัฐลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ